Your love is rated X. That means you're extra.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับซาร่าวันนี้นะคะ เราก็จะมา shopping กันนะคะ วันนี้ Hermès ที่สาขาจิมซาจุยนะคะ เปิดวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เราก็จะมาเดินดูกันว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะคะ เพราะว่าสาขานี้เป็นสาขา น่าจะเป็นสาขาใหญ่ที่สุดในฮ่องกงแล้วนะคะ ตอนนี้คือตอนแรกเขาจะเป็นสาขาเล็กๆแค่คูหาเดียว ตอนนี้เขาขยายกว้างมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างในให้ดูนะคะ กันเลย ได้อะไรคะหมอพลอย
แต่งตัวมาเข้ากับชุด
โอ้ซื้อเก่งมากงงมาก นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง fitting room นะคะ วันนี้มาใน total look จาก Hermès นะคะ อุ้ย
เออสวยโอ้ยได้
ถูกใจก็ได้ Kelly
วันหลังต้องใจเย็นๆนะลูกเอ้ย
โอ้
ต่อรองไป ใช้การต่อรอง
โอ้ยน่ารัก น้องตุ้มจิ๋ว
โอเค โอเค นะ ซื้อไปไม่ได้ของที่ถูกใจ ให้เขาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเขาทำให้เรียบร้อย
แค่แดนตอนนี้นะคะเราก็ move เข้ามาในค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่ม unbox กันเลยนะคะ คือของทั้งหมดนี้เป็นของที่ shopping 2 วันนะคะ อันนี้ก็คือเซตวันแรกนะคะกับ Kelly แล้วก็อันนี้อีกเซตหนึ่งคือเมื่อวานนี้งาน Grandopening นะคะ เซตแรกเราก็ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ทำคลิป วันนี้ก็เลยมาทำคลิปแบบเปิดพร้อมกันเลยนะคะ และของทั้งหมดนี้นะคะ มูลค่ารวมถึง1 ล้านกว่าบาทเลยค่ะ โอเค เราจะมาเปิดเซตแรกก่อนนะคะ เป็นอันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าอันไหนเป็นของชิ้นไหนบ้าง ก็มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นเข็มขัด CDC นั่นเอง นี่สีดำ ดำทองสวยมากนะคะ โอเค ชิ้นนี้นะคะตกอยู่ประมาณ บาทนะคะ เรามาชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ เป็นชิ้นนี้แต่ชิ้นนี้เปิดแล้วนะคะ ชิ้นนี้คือ ลิซ่า CDC ค่ะ สวยมาก ลิซ่า ลิซ่านี่ก็ถือว่าหายากแล้วนะคะ ก็หาไม่ค่อยได้แล้วเนาะ แล้วก็เป็น CDC ไซส์เล็กนะคะ สวยมาก โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นไคลแม็กซ์นะคะ ที่ทำให้เราได้ Kelly ใบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ Kelly bucket นั่นแหละค่ะ นี่สวยมากเลย เป็น rose gold นะคะ แล้วก็มี diamond ด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 250,000 ค่ะ คือ ซื้อใบนี้แล้วก็ได้กระเป๋าเลยนะคะ แต่ละหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็ได้ unbox ไปคร่าวๆแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Kelly ไซส์ 28 นะคะ สี Red World One นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ เป็นอะไร Palladium Hardware นะคะ หรืออะไร เงินนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหนัง Ever Color นะคะ เป็นหนังตัวใหม่นะคะ เป็นหนังกึ่งๆลายคล้ายๆโทโกแต่ลายจะไม่ลึกเท่าอะค่ะ เอาน้องแย่งซีน น้องแย่งซีนนะคะ แล้วแต่เป็นเขาว่าจะเป็นลูกครึ่งระหว่างโทโกกับสวิตนะคะ แต่ว่ามันเป็นทรงนะคะ มันก็ไม่ได้ยุบยวบเหมือนเคมองหรืออะไรนะคะ ทนต่อรอยขีดข่วนด้วยนะคะว่า ตัวนี้ ความพิเศษก็คือ ข้างในนะคะเป็นสีฟ้านั่นเอง เป็น two-tone นะคะ นี่ two-tone สวยมากค่ะ ใบนี้ ราคาดี นี่ มาชิ้นต่อไปนะคะ ใบนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็น scarf นะคะ ใช่จริงด้วย เป็น scarf นะคะ Kelly X-ray scarf Check in Kelly Check in มี scarf สวยมากเลย อันนี้ก็ถือว่าหายากอยู่นะคะ ได้ไหมโอเคค่ะ มาถึง อันนี้ที่ไปช็อปมาเมื่อวานนะคะนี้มาดูว่าเราได้อะไรกันบ้างเพราะว่าเมื่อวานเป็นงานเปิดช็อป ใหม่ของ Hermès นะคะก็เลย น่าจะมีของเยอะเราก็ไป อันนี้นะคะเป็นลิปสติก Limited Edition สีสวยนะเอาจริง โอเคมาชิ้นต่อไปกันเลยนะคะอันนี้3ชิ้นนี้น่าจะเป็นชามนะคะ Orange Black Charm นะคะอันนี้ก็หายากนะคะ คือโชคดีมากเลยช็อปเปิดใหม่แล้วคือแบบของแบบต่างกันหมดเลย นี่ อันหนึ่งละหนึ่ง ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นชามเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นโรดิโอ สีชมพูล้วนนะคะเป็นไซส์ PM นะคะไซส์เล็กสุดนะคะเห็นที่ไทยขายกัน 30,000 ถึง 40,000 บาทเลยนะคะตัวนี้ เห็นปุ๊บหยิบปั๊บเลยค่ะหยิบไม่คิดเลย สีชมพู so pink ชมพู rose lipstick มั้งคะน่าจะเป็น rose lipstick หนึ่ง สวยมากอันนี้ใช่ อันต่อไปจะเป็นนี่ สวย อันนี้ก็เป็นสี rose เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าสีอะไร สีออก red wine burgundy อะค่ะ PM เหมือนกัน PM เหมือนกันเดี๋ยวให้ดู ใส่อย่างนี้ไปเลยแต่ว่าเราไม่มีกระเป๋าสีชมพูเนาะแต่เราเอาไว้ก่อนแต่แบบคือราคาดีมาก ราคาดีมาก ราคาดีมาก ความจริงก็อยากได้สีดำแต่เราไม่เจอนะคะต่อไปนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นคลิกแครก พิงโก สวยมากอันนี้ ไม่โฟกัส ป้าอยู่นี่ เห็นปะ เป็นสี Rose Cassetta นะคะ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ เป็น rose gold เหมาะมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ แม่ สวยมากเลยชอบสีชมพู เหมาะมากเลยแม่ นี่ สองชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นไคลแม็กซ์ค่ะ ที่ทำให้เราได้กระเป๋านะคะ ก็คือนี่กับนี่ แล้วก็เราจะได้ไปนี้นะคะ คือ Hermès นะคะ เราต้องซื้อของที่เซลล์เขาอยากให้เราที่เซลล์เขาอยากขาย เราจะซื้อจุกจิกอย่างอื่นที่เขาแบบไม่ได้คอมมิชชั่นเยอะเขาก็ไม่ให้นะคะเราพูดตรงๆเลยว่าเราอยากได้กระเป๋านั้นกระเป๋านี้เขาก็เสนอว่าซื้ออันนี้นะซื้ออันนี้ฉันจะ offer ให้อะไรอย่างเงี้ยเราจะซื้อจุกจุกจิกจิกอย่างอื่นที่เขาได้ของ เขาเรียกว่าคอมมิชชั่นน้อยๆเขาก็จะไม่เอากระเป๋าเราออกมาให้เราแล้วค่ะเราก็ต้องถามเขาไปเลยว่าซื้ออะไรถึงจะได้เธอเสนอมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดตรงๆไปเลยนะคะ เพราะว่าบางที มันก็ลำใหญ่อะค่ะพูดไม่ถูก อันนี้นะคะเป็น นาฬิกานะคะ นาฬิกาความจริงก็ไม่ได้ อยากได้เท่าไหร่แต่ว่า ราคามันดีอะค่ะ ก็เลย เอาวันนี้ละกัน ตอนแรกนะคะ ก็ตอนแรกเขาเสนอมาให้2ใบนะคะ มี Birkin กับ lindymini แต่ถ้า Birkin อะเราต้องซื้อนาฬิกาเรือนละประมาณ 450,000 ถึง 500,000 นะคะ เขาถึงจะขาย Birkin ให้นะคะใส่25แต่สีเราไม่ถูกใจค่ะ เราก็เลยไม่ได้เอามา เปิดไม่ได้ นี่มาแล้ว เป็น H hour นะคะ แล้วก็เป็นสายหนัง crocodile นะคะ แล้วก็เป็น rose gold แล้วก็มีเพชร ข้างในนะคะ เรือนนี้อยู่ที่ประมาณ เกือบ 200,000 บาทค่ะ อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ข้างบนกำลังทำออฟฟิศนะคะ สวยมากเรือนนี้ อุ๊ยเข้ากันมากเลย สวยปะ ชัด ให้ดูชัดๆนะคะ ซื้อเรือนนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ ของ ถามว่าอันนี้มันก็คุ้มไหม มันก็คุ้มนะ ราคามันก็ดี ก็ดีกว่าซื้ออัน มันจะมีอันนึงที่จะได้ Birkin ที่ราคาประมาณ 400,000 กว่าบาท เกือบ 500,000 นะคะ ให้กันเลย แต่แค่มีเพชรตรงนี้ แค่นั้นแหละค่ะ แค่นี้แหละ ราคาห่างกันเวอร์ ต้อง งงอยู่นะ แล้วก็เราต้องซื้ออันนี้อีกผืนหนึ่ง ก็ช่วงนี้หน้าหนาวพอดีนะคะ มันก็จัดเหมาะพอดี แล้วก็ ลายที่อยากได้ด้วย ส้มไปหมด ได้ไหม ได้นะคะ อันนี้น่าจะได้ใช้ยาวๆอยู่นะคะ ส่วนนาฬิกานี่ไม่รู้ไม่แน่ใจเราเป็นคนชอบสายเลทมากกว่าสายหนักนะคะ แต่สีนี้ก็สวยดีนะสายหนักเป็นสีออก คริสทีป่ะเป็นสีออกงะช้างช้างหน่อยอะสีช้างเขาบอกว่าเป็น elephant color อ่ะโอเคนะคะ โอเคนะคะ มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายท้ายสุด ชิ้นสุดท้ายท้ายสุด อันนี้คือ love มาก คือดีใจมาก ดีใจกว่าได้เคลลี่ใบนี้อีกนะคะ อันนี้ก็รักนาง แต่ว่าสเปคก็ยังไม่ตรงใจเรา แต่ว่าเราก็หยิบมาไว้ก่อน โอเคนะคะ unbox ไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้เปิด โอเค น้องมาแล้ว น้องมาแล้วนะคะ นี่นะคะน่ารักมากเลย เป็น mini Lindy นะคะ mini Lindy สีโกนะคะ อะไรเงินนะคะ สวยมาก บอกเลยว่าออกช็อปราคาดีมาก คือ ดีจน ไม่อยากจะปล่อยแล้ว คือเก็บไว้ใช้ยาวๆเลยใบนี้ ให้ดูด้านในนะคะ ก็มาพร้อมกับผ้าอ้อมนะคะ ตัวนี้เหมือนไม่มีกันฝนนะคะ มาแต่ตัวแล้วก็การอะไรอย่างนี้ น่ารัก น่ารักมาก บอกเลย ฉันรักเขา ฉันรักเขา เป็นไงล่ะ สวยไหม โอเคนะคะ ตัวนี้ก็ซื้อนาฬิกากับซื้อผ้านี้ แล้วก็ถึงจะขายใบนี้ให้นะคะ นาฬิกากับผ้าก็รวมกันแล้วเกือบ200,000นะคะ ตัวนี้ก็ราคาก็ไล่เลี่ยกัน ราคาของนาฬิกากับผ้านะคะ โอเคค่ะ ก็จะมี ก็คือก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ Sara ไปซื้อ Hermès ในช็อป แล้วก็ได้ offer ปกติก็ไม่ค่อยได้ซื้อในช็อปนะคะซื้อ เป็น มือสองอะไรอย่างนี้ จะเป็นลิปเป็นอะไรแกคิดแค่อย่างนี้ก็เคยซื้ออยู่ ก็คิดว่าจะทำยอดแต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อะค่ะ คืออยากบอกทิปนิดนึงคือถ้าอยากจะได้กระเป๋านะคะ ถือเงินไปเลยค่ะถ้ากระเป๋าราคาประมาณ300,000นะคะ เราถือไปสัก6-7 แสนนะคะ แล้วก็ บอกเซลล์เลยว่าเราอยากได้กระเป๋านี้นี้ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากไม่จะเป็นพวกนาฬิกาจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ready to wear อะไรอย่างเงี้ย แต่ เท่าที่สังเกตเห็นเขาจะเชียร์เป็นจิวเวลรี่กับนาฬิกามากกว่านะคะ เพราะว่าเขาได้จะได้คอมมิชชั่นเยอะ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาซื้อของกระจุกกระจิกอย่างอื่นนะคะ เราเอาเงินที่ซื้อของกระจุกกระจิกนะคะ ไปซื้อของที่เขาอยากขายไปเลย แล้วเราก็จะได้กระเป๋าไปเลยจบ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบซื้อของนานๆค่ะ ก็บอก พูดตรงๆไปเลยค่ะ เป็นนี้ love มาก น่ารักน้องตุ้มจิ๋วน่ารักเนาะ น่ารัก โอเคนะคะ โอเคนะคะ ก็นี่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่เอามาแชร์เพื่อนๆดูนะคะกัน ช้อปปิ้งกับช็อป Hermès ครั้งแรกค่ะ ก็ได้สองใบนี้นะคะ แล้วก็ ฝากติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มทำคลิปอยู่นะคะ แล้วก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ จะพาไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย